ตรงหน้าผมนี้นะครับจะเป็นไก่ spicy barbecue แล้วก็จะมีไส้กรอกด้วยที่ผมสั่งไปนะ เพราะในเมนูเนี่ยมันสามารถสั่งไส้กรอกต่างหากได้ อันนี้ก็เป็นซอส spicy ของเขานะ เดี๋ยวจิ้มดูว่าเป็นยังไง เครื่องเคียงเขาก็จะมีผักสลัดเนี่ยแหละฮะ แล้วก็มีข้าวโพดแล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็มาเป็นชิ้นใหญ่เลย นี่ โอ้โหชิมดูกับซอสเผ็ดของเขา เนี่ยแหละมันฝรั่งเต็มชิ้นอย่างนี้ ดีมาก ผมว่าสะใจกว่ากินเฟรนช์ฟรายอีกนะฮะแล้วก็ไอ้ซอสตัวนี้เนี่ย มันจะออกเปรี้ยวนิดๆ แต่ก็ไม่เผ็ดมากนะครับกำลังดีเลย ซอส spicy นุ่มแบบนุ่มเลยอะ แล้วก็ไอ้เครื่องเทศของเขาเนี่ยมันก็จะเคลือบจากด้านนอกนะครับตัวเนื้อไก่ไม่ได้เค็มมากก็เป็นแบบบุฟเฟ่ต์จ้าอ่ะเดี๋ยวชิมไส้กรอกเขาด้วย ไส้กรอกหนังเด้งๆ เพื่อความสะใจ นี่บีบซอสเลย ซอสอยู่ข้างๆนี่แหละ หนังกรอบมาก เกรดดีเลยล่ะ อืม อืม เฟรนช์ฟรายกรอบดีฮะ